ผมเนี่ยป้องกันเด็กผู้หญิงและคนแก่ ไม่ใช่เด็กผู้หญิงและคนแก่ป้องกันผม ถ้าไม่เชื่อเรามาทำยุทธหัตถีกัน ระหว่างอภิสิทธิ์สุเทพ อนุพงศ์ให้มาเจอกันที่พระรูปร6เสแดงจะออกไประหว่าง เสแดงอลิสมันแลมโบ้ มาสู้กัน ด้วยหอกด้วยดาบมือเปล่า ใส่กันเลยใช่ปะ แล้วให้ ถ้าแพ้นะต้องยุบสภาผมอยากประชาชนกลับบ้าน แต่ถ้าผมแพ้ให้กวาดล้างเลย แน่จริงมาดิมาเจอกันหนึ่งวิ่งเขาชาร์จจับผมเลยสองใช้พลซุ่มยิงอะไรแล้วแต่ ก็เป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็ฟ้าได้ลิขิตแหละ
หน่วยของพี่เรียกว่า ร21 1002 รอ หน่วยทหารเสือราชินี เป็นหน่วยที่มีเหรียญกล้าหาญประดับธงชัยเฉลิมพลมากที่สุดในประเทศไทย เป็นดินแดนที่ได้สร้างนักรบ ทั้งจิตวิญญาณและร่างกายมาหลายสมัย สำหรับตัวพี่ได้ผ่านงานสำคัญระดับใหญ่ๆมาแล้วหลายครั้ง และก็ผ่านมาได้ด้วยดีทุกครั้ง รอดพ้นได้เพราะพระบารมีของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ได้ทรงคุ้มครองอยู่ ความเป็นทหารมิได้ขายชีวิตแลกเปลี่ยนกับอะไร แต่ทหารทุกคนมีความภูมิใจในส่วนลึกๆว่า เราได้เสียสละอะไรหลายๆอย่างเพื่อส่วนรวม เพื่อคนส่วนรวม และได้ทำในสิ่งที่น้อยคนจะทำได้
ฟัน ของไทยด้วยใจทนง
และตามมาด้วยกองพันที่ 3 นะคะ มีพันโทร่มเกล้าทุวธรรม ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์เป็นผู้บังคับกองพันค่ะ
ครับจากนั้นก็เป็นกรมทหารรักษา
จนชีวิต เป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์ พระปฏิมา
ออกมาอีกโดนอีก บอกเสแดงบอกว่าให้สรสเนี่ย ส่งผู้การกรมแต๋วแตกมาอีกหนึ่งกรมเลยเมื่อกี้แตกไปเช้าแตกไป2กรมละ
อืม
คือรอ31กับกรม1กับกรม5 3กรมเช้าแตกให้ส่งมาอีกส่งรอ11มา ลูกอภิรักษ์คงสมพงษ์ลูกบิ๊กจอร์จมา
เมื่อ เมื่อสัก2-3 วันที่แล้วดูเหมือนรัฐบาลก็ได้เปรียบอยู่แล้วไปพลาดตรงไหนอ่ะ
ไม่มันคิดเอง
เออ
มันคิดเองมันไม่ได้เปรียบเลยมันคิดเอง
อืม
คนแม่งมากขึ้นทุกเสานะทุกเสาทุกเสาทุกเสามากขึ้น
เออ เออ
นี่มันจุดติดแล้วไงทางหลักวิชาการก็ถือว่าจุดติดแล้ว
เออ
คือตอนนี้มันเป็นเหมือนกับประเทศฝรั่งเศสประเทศรัสเซียประเทศจีนแล้วไงมันเป็นสีแดงไงประวัติศาสตร์โลกของเรามันช้าเขา200 ปีนั่นเอง
แสดงพูดถึงสามประเทศนี้นี่มันมีความหมายในเชิงปฏิวัตินะ
แต่มึงคิดเองไงมึงคิดเองไอ้ส้นตีน มึงคิดเองไงมึงมานำร่องไอ้ตกกระบาลแหละ ทุบกระบาลที่
โอ้ย
มึงรู้จักเสแดงหรือเปล่า
แล้ว ไม่ผมก็ต้องถามไงโอ้โหพูดมา
มันคิดเองไอ้ส้นตีนเนี่ย
สามประเทศเลย
นักข่าวเป็นแค่ช่างมันแต่มึงแดกกูไม่ได้
เสร็จแล้วก็
เสือกคำถามอยู่เสือกลากไปสถาบัน
ไม่ก็เสพูดมาอย่างนี้อ่ะ
เอ้าไอ้ส้นตีนกูยังไม่ได้พูดคำว่าสถาบันเลยมีมึงพูดไอ้ส้นตีน
อ๋อ อ๋อ
มึงไอ้เหี้ยก็สัมภาษณ์อยู่ศึกลากไปสถาบันไอ้บ้า มึงนี่ส้นตีน
ไม่แล้ว นี่
มึงนี่เป็นนักข่าวส้นตีนเดี๋ยว
ผมอยู่
แล้วก็รัฐบาลเนี่ย มึงบริหารประเทศไม่ได้เลยเพราะว่าในรัฐมนตรี35 คนนายกคนหนึ่งไปต่างจังหวัดไม่ได้นายกออกมาปากซอยก็ไม่ได้มันหมดแล้วไอ้เหี้ยประชาธิปัตย์ถูกยิง กระทรวงกลาโหมถูกยิงด้วย M79 กับ RPG กองทัพบกถูกยิงด้วย M79 รองกรมทหารราบที่เหนือสามพระองค์ถูกยิงด้วย M79 กรมทหารราบเศษทั้งสามองค์ถูกยิงด้วย M79 มูลนิธิป่าเปรมถูกยิงถูกปาระเบิด มันหมดแล้วแล้วเกิดคาร์บอมที่โพซิดอนเกิดคาร์บอมที่โพซิดอนแม่งวางระเบิดปุ๋ยยูเรียเต็มมึงย้าย RPG ปากใต้ยังไม่มี RPG เลยมึงย้ายกองมาหมดมึงหมดความชอบธรรมแล้วมึงต้องยอมแพ้ประชาชนเขาไอ้เหี้ยยุบสภาไปแม่งทุกอย่างจบ
จะพูดเนี่ยคือ เรารับฟังข่าวสารมาจากหลายด้านนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับบางทีก็แยกไม่ออกว่าอะไรคือข้อมูลจริงอะไรคือข้อมูลเท็จนะครับซึ่งในความเป็นจริงของโลกปัจจุบันนี้เนี่ย เราต้องเสพข้อมูลให้เยอะครับแล้วเป็นผู้แยกแยะเองนะครับแล้วต้องวิเคราะห์เองว่าอะไรคือความจริงนะครับแล้วจะเลือกเชื่อตรงไหนส่วนที่ผมจะพูดนับจากวันนี้ไปเนี่ยผมขอยืนยันว่าทุกข้อมูลที่ผมพูดเป็นความจริงและภาพที่ท่านเห็นและปรากฏหรือผมบรรยายเป็นภาพจริงทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอพูดว่า ในระบอบประชาธิปไตยนั้นนะครับการที่มีบุคคลเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมในกระบวนการทางประชาธิปไตยโดยการแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับหรือการชุมนุมโดยสงบเป็นเรื่องปกติครับทุกประเทศที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะมีเหมือนกัน แต่บางส่วนเนี่ยที่นะครับมาชุมนุมแต่ไม่ได้ชุมนุมโดยสงบนะครับผมขอแจ้งว่าการจราจรอันนี้ไม่ได้และไม่ถูกต้องนะครับและถ้ามีการจราจรถึงขั้นมีผลร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยอันนี้คือผิดแล้วก็ไม่ได้นะครับ
ผมทุกคนบอกกันแล้วว่า วันนี้ การต่อสู้เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ชนะเป้าหมายคือคุกและตายเท่านั้น พี่น้องผมขอบอกข่าวดีว่า เดิมทีนั้นคนเสื้อแดงมีแค่เพียงพรรคการเมืองและมวลชนเท่านั้น แต่วันนี้ แก้วอีกประการหนึ่งที่เรารอนั่นก็คือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเขาพร้อมสนับสนุนปกป้องคนเสื้อแดง
พอ23ก็เลยเราก็กลับจากมาเลเซียกลับมาพอ22เสร็จรุ่งเช้า23ก็ไปเขาสอยดาว
ครับ
จากนั้นก็24 25 26 27 28 29 30มาจนถึงวันที่1ก็ไป ดูไบ
อืม
พอไปดูไบปั๊บ พี่ทักษิณก็เห็นด้วยกับการที่ว่า ควรจะมีแก้วสามประการ
ครับ
พรรคแนวร่วมกองกำลังไม่งั้นม็อบแดงเนี่ยก็จะแตกทับเหมือนเดือนเมษา
อ่า
ซึ่งในเมษาเนี่ยเราก็ช่วยไว้ตอนที่ถูกไล่ยิงโดยกองกำลังม็อบน้ำเงินเราตอนนั้นแก้ปัญหาหมดอะจะมาไม่ว่าจะเป็น พันธมิตรม็อบน้ำเงินอะไรต่างๆเราเป็นคนช่วยหมดอะทั้งเมษาทั้งอะไรต่างแล้วก็รักษาความปลอดภัยเขาเย็นเที่ยงเขาสอยดาวเสแดงก็อยู่คัดท้ายกันจนถึงเที่ยง
อืม ฮะ
ซึ่งตำรวจมัน 3,000 มันออกจังหวัด600อะตกใจพอผมออกมาก็อุ่นใจทั้งเขาเย็นเที่ยงเขาสอยดาวใช่ไหมก็อยู่คัดท้ายกันตลอดจนกระทั่ง นโยบายของพี่ทักษิณมาเนี่ยก็เป็นว่าให้เป็นนะแต่พอดี
ที่เสเปาหรือว่าเพื่อนเปาเสียชีวิตเพียง1วันเตรียมทหาร 25 นัดหารือกันแห่งหนึ่งมีการไขปริศนาว่าใครคือไอ้โม่งที่พรากชีวิตเพื่อนของพวกเขาไป นักการเมืองนอนหนูตกเป็นผู้ต้องสงสัยรายแรกที่มีการเอ่ยถึง
เขาเงียบจนน่ากลัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จนมีคนกำลังเดาใจเขาอยู่
แต่บางคนก็บอกว่าเขาไปลาสเวกัส
เขาคือเวลาที่บ้านเมืองเกิดนี้เขาไม่ได้อยู่เมืองไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มีคนกำลังวัดใจเขาอยู่เพราะว่าตอนนี้กลุ่มปอปาของเขาเนี่ย กำลังถูกชี้เป้า
ค่ะ หลักฐานวัตถุเชื่อมโยงไปไม่ถึงก็เลยต้องพักเอาไว้ ชื่อของนายทหารขอไข่ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาหารือเป็นรายต่อไป แต่ทว่าเมื่อประเมินถึงศักยภาพของนายทหารผู้นี้แล้วยังไม่เข้าขั้นที่จะทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจของเขายังไม่ล้มเลิกสำหรับเตรียมทหารรุ่น 25 เพราะทุกคนลงมติไปในทางเดียวกันคือเพื่อนเปาต้องไม่ตายฟรี เพื่อนเปาต้องไม่ตายฟรี เพราะฉะนั้นต่อจากนี้พวกเขาจะตามล่าหาตัวคนลงมือเพื่อชำระแค้นเพื่อนให้จงได้
เป็นความภูมิใจของเขามาก เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าจะมีเจ็บมีตายศพแรกต้องเป็นเขาตามที่เขาได้ลั่นวาจา
อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนยันอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม
Yeah. I got nobody to go to.